กรี๊ด อั้มพัชราภาควงโอปป้าหนุ่มเที่ยวเกาหลีโชว์ช็อตหวานกลางกรุงโซล กรี๊ด อั้มพัชราภาควงโอปป้าหนุ่มเที่ยวเกาหลีโชว์ช็อตหวานกลางกรุงโซล เทคกระเป๋าไปเที่ยวเกาหลีเกาใจกับเก๊งเพื่อนๆและผู้จัดละครอีกครั้งแล้วสำหรับซุปตาตัวแม่ อั้มพัชราภาและภาพที่ทำหลายคนฮือฮาคงจะหนีไม่พ้นภาพของอ้ำที่เดินควงหนุ่มหล่อทรงโอปป้าอยู่ริมถนนในกลางกรุงโซลโดยโพสต์นี้อ้ำเขียนแคปชั่นว่า เขายิ้มให้เรานะ @ปุกลุกฟนิฟ @ไมแพทราเดซึ่งหนุ่มหล่อที่ว่านั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคือพระเอกดังไมค์ภัทรเดชนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายไม่ว่าจะเป็นแฟนเขาเราเขิน แม่อ้ำยิ้มหวานที่สุดเลยคิดถึงนะคะชอบท่าโพสต์มากค่ะสวยๆหล่ออสุดอสุดเลยค่ะพี่อ้ำ